อันนั้นฟังหนังเลย
ได้ครับผม Haunting in Venice
ฟังหนังเลย
ครับผมก็เอ่อผมรู้สึกว่าใครที่ชอบแนวหนังที่เป็น thriller นะครับแล้วก็มีความคาดเดายากมากนะครับเพราะว่าถ้าใครได้ดู teaser นะครับในเรื่องของ Haunting in Venice นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าตัวละครทุกอันเนี่ยมีความชัดเจนที่ไม่ชัดเจนอย่างมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นการคาดเดาหนังเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่มีการพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวผมเนี่ยชอบมากนะครับแล้วก็อย่างปัวโรนักแสดงที่เป็นนักสืบในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เขาเป็นทั้งผู้กำกับเองเป็นทั้งคนเขียนบทเองนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นนักแสดงคนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ที่แบบหลากหลาย แล้วออกมาได้สมบทบาทขนาดนี้นะครับแล้วก็มีนักแสดงที่ได้ออสการ์อย่างมิเชลโย น่าติดตามมากๆครับเรื่องนี้ใครที่ชอบความลี้ลับอะไรที่มันเหนือธรรมชาติก็จะได้เห็นในเรื่องนี้ด้วยนะครับยังไงก็วันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับผม A Haunting in Venice โรงภาพยนตร์ครับ
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะเข้าเรื่องเลยละกัน
ได้
ค่ะ
อ่ะไอกับซีนอ่าทำทำปาก
จุ๊บมือถือนี่มันยังไง
ทำปากจูใส่มือถือ
ก็ทักทายคุยกันปกติ
อ่าแบบ
แล้วมันต้องถึงขั้นจูบเข้าไปใกล้
พูดอะไรสระอูเปล่าดูดูแลดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อแต่มันใกล้มันใกล้
อ๋อ
แกไม่ค่อยได้ยินไงแบบไปถ่ายคือวันนั้นไปถ่ายงานงานพรีเวดดิ้งให้เพื่อนแล้ว
อ๋อไม่ค่อยได้ เออ
เสียงดัง
อ่า
อ๋อก็เลยต้องหลบมุมไปเลยเหรอแต่ต้องหลบมุมไปแบบว่าคุยแบบนั้น
อะไรนะ ก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นอยากเห็นคนเดียว
อ่าแต่เพื่อนมี
อ่า
feel เบะปากใส่เราแบบ
เออเขาอาจจะเคี้ยวลูกอมอะไรของผมอยู่
เดี๋ยวลูกอ
พอแล้ว พอแล้ว
อ่า
เออ
อะไรนะ แซวเหรอก็นั่นแหละผมก็ได้เห็นพร้อมทุกคนเนี่ย
เออ
หลังหลังจากที่คุยเสร็จเขาก็ไปเได้แซวอะไร
ไม่ได้แซววันนั้นวันนั้นคือคือเพื่อนรักที่สุดของผมในชีวิตกำลังจะแต่งงานที่หนึ่งตุลา
อืม
อ่า
นี้ วันนั้นก็แบบเหมือนเขาขอให้ช่วยทำเอ่อถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยพวกผมก็เอาทีมของผมไปช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
เออ เออ
คิดคิดว่าเราจะโดนแบบเก็บช็อตนี้ออกมาเอ่อให้แฟนๆให้แบบสู่สายตาชาวโลกไหมคะ
ไม่ไม่ได้คิดอะไรเราก็เป็นธรรมชาติของเรา
แต่ว่าซึ่งตอนนั้นคือไม่รู้เลยเหมือนกันว่าโดนถ่าย
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้เพิ่งมาเห็นว่าไม่กี่วันก่อน
เออ
ถ้าเกิดรู้ว่าโดนถ่ายทำไหมคะ
ทำไหม
จะจูบมือถือไหมคะ
อ่า จะจะจะ
อ๋อ ไม่บอกดีกว่า
อ้า
หรือมันเป็นปกติอยู่แล้วเออ
ต่อหน้าพ่อต่อหน้าเพื่อนอะไรอย่างงี้เรา
ไม่ก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราต้องทำนู่นทำนี่อะไรก็ใช้ชีวิตให้เป็นธรรมชาตินี่แหละ
เออกลายเป็นว่าคนก็แบบว่าแซวเราเป็นแบบพ่อหนุ่มคลั่งรักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งอยู่แล้ว
โอ้ก็ก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันที่ติดตามพวกเราก็ขอบคุณมากๆเลย
เออ
นั่นแหละครับผม
ครั้ง
เขินนะเปลี่ยนเรื่องไหมครับ
ครั้งเออไม่ไม่มันมีเรื่องเดียวเลยค่ะเรื่อง
เรื่องเดียวเลย
ค่ะ
ตรงนี้
รอรอ
เออ
อันนี้คือเป็นที่ทริปเอ่อไปไปเกาหลีไหมคะหรือว่าหรือว่า
ใช่เขาเขาเพิ่งไปถ่ายโฆษณาที่เกาหลีก็เพิ่งกลับมา
อันคือกี่วัน
เขาไปเหมือนไปสักประมาณสามวัน
อืม
ใช่ก็ไปไปถ่ายโฆษณาที่เกาหลีก็เอออยากให้ติดตามนะผมว่าน่าจะออกมาดีมากๆเลยก็เป็นงานที่เฟิร์สเขาก็ตั้งใจทำ
อืม
จริงๆเวลาไม่เจอเขามันต้องวิดีโอคอลกันทุกวันเลยไหมคะนาย
ไม่ก็โทรคุยบ้างบางวันก็ไม่ได้คุยทำงานผมก็ทำงานทั้งคู่เลย
อืม
นั่นแหละ
ไปรับด้วย
วันนั้นวันนั้นไฟเขา delay ห้าชั่วโมง
อืม อืม
ดีเลยห้าชั่วโมงเหรอ
อืมใช่
ก็เลยไปรับกลับบ้านเหรอ
เออ
ก็ก็เลยแบบเออเขาขอให้ไปช่วยรับก็ก็ไปได้เพราะว่าเราก็ถ่ายละครเสร็จเลย
อืม
นั่นแหละแค่นั้นเลย
อืม
ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
เออ
ครับผม
ก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะดูแลกัน
ใช่ครับใช่เดี๋ยวว่างๆอาจจะมาดูเรื่อง The Haunting in Venice ด้วย
เอ
อ่าโอเค
ใช่ที่โรงภาพยนตร์
อ
เอส เอฟ
อ่ะเล่นเล่นร่วมร่วมงานกับพีพี
อ๋อเออพูดได้แล้วเนาะใช่ไหม
เออเพราะว่าพี่มีโพสต์รูปแหละ
ใช่ใช่ก็ใช่เออได้มีโอกาสเป็นแบบส่วนเล็กๆน้อยๆของของ
เออ
เอ็ม วี ซึ่ง พีพีก็ตั้งใจทำมากครับก็เรื่องนี้เขามาทำเป็น
อ่ะ
short film ด้วยชื่อว่าเส้นเรื่องเดิมก็เออเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวคาดว่าทุกคนจะได้ดูวันที่สิบสามนี้
อืมอืม
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างตอนที่รับการติดต่อมา
ดีใจคือเอาจริงๆนะตอนที่เราเห็นว่าเป็นพีพีเราก็โหอยากทำงานอยากร่วมงานแล้วก็ดีใจที่เขาแบบเออเห็นอยากให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในงานสนุกๆของเขาเพราะปกติเราเราก็จะอยู่แต่บิวกิ้น
อืม อืม
นานๆจะได้เห็นเห็นพีพีคุยด้วยกันสักทีเนี่ยแล้วก็ไปเจอก็น่ารักพีพีแบบเฮ้ย take care ดีมากเลยแล้วก็นิสัยดีอ่ะแบบน่ารักมากเลยประทับใจมากๆก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น
อืม อืม
งานที่พีพีเขาตั้งใจผลิตออกมาให้แบบแฟนๆเขาได้ชมกันเนี่ยแล้วก็วันที่สิบสามนี้จะมีเปิดตัวใหญ่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพีพีกันเยอะๆนะ
มันประมาณไหนมันแบบดูแลกันไหมกันเล่นแบบการการร่วมงานครั้งนี้ค่ะ ถังเป็นประมาณไหนอะหนังสั้น
ผมไม่กล้าพูด detail มากแต่ว่ามันก็เป็นหนังสั้นที่มันมีความเชื่อมโยงกับเพลงซึ่งซึ่งเพลงผมว่าพิเศษมากๆเขาได้เจฟซาเตอร์นะครับมามาทำเพลงเขียนเพลงให้ด้วยซึ่งผมก็เคยทำงานกับเจฟอยู่เขาแบบ
อ๋อ
talent มากก็โอ้รู้สึกว่าพีพีแบบเก่งมากสุดยอดมากที่แบบเหมือนรวบรวมทุกอย่างแล้วมาแบบทำ
อืม
เอ็ม วี เองทุกขั้นตอน
อืม
ผมแบบชื่นชมเขามากๆเลย
อืม มันหวานไหมคะเพราะว่าแบบที่ผ่านๆมาพระเอกคนอื่นๆที่ได้ร่วมงานก็แบบจะมีซีนหวานๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่ามันมัน ถ้า ถ้าตามที่ผมแสดงมามันก็จะมีมูดความน่ารักน่ารักอยู่ให้ทุกคนได้ติดตามซึ่งซึ่งผมค่อนข้างประทับใจกับเพลงกับการเส้นเรื่องเลยก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆติดตามกัน
อืม อืม
คิดว่าคน
เยอะแชร์กันเยอะ
คนถ้าได้ดูจะกรี๊ดไหมคะถ้าอิจฉาบางคนจะอิจฉาพีพีด้วย
อ๋อไม่ไม่มั่นใจเลยเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีสุดแล้วก็ตอนนี้เอาใจช่วยเขาเต็มที่ว่าแบบเอออยากให้คนติดตามเขาเยอะๆอยากให้แบบเพลงเขาประสบความสำเร็จดังๆเปรี้ยงๆนอกเมืองไทยไปเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยก็เอาใจช่วยพีพีมากเพราะเขาตั้งใจมากๆเลยครับ
เออ
แล้วคนก็จะมองว่าพีพีเป็นตัวแทนแบบว่าแบบเลือกแต่ละคนมาร่วมงานด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเท่านั้นต้องตอบเท่านั้น
ท็อปท็อปนั้น
<laughs> ก็ดีใจที่ที่นึกถึงผมแล้วกันขอบคุณมากๆที่แบบเออติดต่อให้เราไปไปเป็นส่วนหนึ่งของงานเขาก็ดีใจมากๆแล้วก็สนุกกับงานที่ถ่ายทำมากๆตลอดที่ถ่ายทำไปสองวัน
อืม อืม
ก็ขอบคุณมากๆเลย
ซึ่งซึ่งพี่พีเองเขาก็แฟนคลับต่างเหมือนกันเยอะเหมือนกันตัวเราเป็นไงบ้างครับกดดันไหมที่แบบต้องร่วมงานกับเขาด้วยเหมือนกัน
ครับ ไม่ไม่ไม่กดดันเลยยินดีมากๆเลยคือผมผมอยู่แก๊งบิวกิ้นนะส่วนใหญ่ก็จะแบบพูดคุยกันอะไรกันตลอดนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไว้ใจให้เรามาแบบอยู่ในงานเขา
อืม
ก็คิดแค่ทำงานที่ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจแสดงแล้วก็เต็มที่อยากให้ ผลงานของเขาประสบความสำเร็จมากๆเลย
อืม อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอก่อนนะ